แม่ครับผม
เออหวัดดีหวัดด
คุณแม่ครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่า
ี
ครับ
นครับ
หวัดด
<coughs> สีวัสดีคุณแม่ครับพี่น้องเอฟซี
หวัดดีทุกผู้ทุกคน
ครับผม
<laughs> งวดที่มาเอา
หือ
งวด
คักๆได้ติ
ปังๆอีกจ้ะ
เอาฟังนี่ได้ติ
ปังๆอีก
เออ
งวดที่มานี่เอา
คือเจ็ดแปดมาหันเนาะ
แข็งแข็งเอาปังปังนี่แม่ว่า
อืม
เป็นไรแม่ถวายป้ายแดงให้ปู่แล้วเป็นไรบาทนี่มาตามหน่อยได้บาทนี่
เออ
โอ้
เอฟ ซี รออยู่
บ่ทัน
มาตามนัดเลยติ
หือ
ฝันก็บ่ทันฝันอีก
หือ
เออ
บ่คันฝันคันสินั่นคันสิ
สิกล้าฟันธงอยู่
เออบ่ทันฝัน
โอ้เอาไปเลยเมื่อวานที่
ฝันว่าได้นั่นได้นี่นะมันมันสิมันมีได้
อืม
มีแต่
มีได้
มีแต่ฝันตองว่าได้เฮ็ด
เออได้เท่านั้นล่ะ
ไป ไปเก็บเห็ดเท่านั้นแหละ
บ่ทันฝันเออ
อืม
บ่ทันฝันอีก
อืม
แต่พู้นล่ะ
เอาถวายป้ายแดงรถเด้รถป้ายแดงนี่แม่ทะเบียนเท่าไหร่
รถไฟแดงมันอันน่ะ
ทะเบียนเท่าไหร่
มีแต่ราคาแหม
อืม
หนึ่งเก้าเก้า
โอ
หนึ่งเก้าเก้าโอ้้
เป็นราคา
มันบ่มีหาเบิ่งแล้วก็บ่มี
อืม โอ้
หาเบิ่งแล้วก็บ่มี
ที่ว่าคนมาหมดอำเภอเลยว่านนี่
โอ้ยมาหลายหมู่บ้าน
ที่
มาบัดอำเภอ
อืม
อันศรีสุวรรณมัน
เออ
พระเจ้ามาเห็นหรือว่าโอ๊ยบ่เห็นจักเที่ยซั้นมาเบิ่งหอปู่
เออ
เออบ่เคยเห็นติ
อืมเจ้าผู้พกผู้บ่มาจักเที่ยนะ
เออ
โอ้
บ่เห็นจักเที่ย
สมสารสมเรือเลยที
อืม
เจ้าบ่มาเจ้าก็บ่เห็นแล้วว่าแม่
ไม่แม่นอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่แม่
ฮะ
บ่แม่นอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่
เออก็ซุมเพิ่นถูกเลขนำ
อ่า
<laughs> นั่นแล้ว
เพิ่นมาเอาเลขนำ
เออ
นั่นเห็นบ่นั่น
งวดก่อนน่ะเพิ่นถูกบัดนี้เข้ามาเด้อซั้นบอกว่า
เออ
เออ
คันถูกแล้วเข้ามาข้อยพาไปอั่นหอปู่ตาเขาข้อยสิเลี้ยงว่าซั้นเมื่อวานนี้
เออ สั่นตัวสั่น
เออ
ก็เข้ามา
ตัว
อืมเขาจะละแตกจึมๆมา
อืม
มาหลายอยู่หั้นแหล้วว่า
โอ
เขามาหาคนดังเลย
้ เออ
อืม
บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
คนดัง
เออ มาขอโศกนำมาขอเพิ่งอันนั้นนำแหละ
เออ ขอหอยขอแขนนำผู้มีโชคมีวาสนา
อืม
มีก็มีเทื่อละน้อยสร้างหอมเถาะว่าแต่มันถูกคุงวดแล้วซั้นเนาะ
ซื้อจังได๋ก็ถูกไหม เออ
บอกกูได้เขาก็บอกสีน้ำติละแช่ติ
อืม
บ่
มันก็ดวงเพิ่น
คนบ่เชื่อเนาะ
เออ
เอาผู้เดียวนี่แหละติ
ดวงเพิ่น
อือ
ดวงเพิ่น
นั่นน่ะผู้บ่เชื่อผู้หนึ่ง
<laughs> เอ้ายามเพิ่นแม่นเพิ่นก็แม่นเด้อล่ะพ่อก็ได้
แล้ว ว่า
เออ
แม่นอยู่อันนี้มีเขียนไว้คักๆนี่ยังบ่
ย้ำเราแม่นแม่น
เออ
คักน่ะแปดเจ็ดแต่แต่สองหกพู้น
เออ
อืม
คันนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นเดะ
เออ
อืม
เขียนให้คักให้แน่ปานนั้นล่ะวะติ
ว่าดวง เออดวงบ่มี
อืม
อืม
มีดวงเขาก็เห็นเขาก็โป๊ะเลยเจ้เขาบ่มีดวงเห็นแล้วก็เสียอยู่เด้
อืม แต่เพิ่นนั่นไปบาร์น่ะ เพิ่นเข้าไปบาร์ซื่อๆเพิ่นไปเห็นสมุดอยู่หั้น
อ่ะ
เออ
เขียนไว้ในหั้นเพิ่นก็ยังถูกเนาะ
อืม
โอ้ขนาดไปบายเห็น
เจ็ดแปดเลย
เออ
ซื้อก็ได้
เขียนเจ็ดแปดไว้
เออ เขียนไว้เทิงหั้นเดะเลขงวดใดก็เขียนไว้เทิงหั้นโลด
โอ้เขียนฝากปู่ดูแลไว้
คน เออ ให้คนไปให้คนเห็นให้คนเบิ่งหั้นน่ะ
โอ
ป๊า
้
ดบอกไปนั่นล่ะติ
อือล่างพู้น
โอ้
<laughs>
อืม
ลางอย่างเดียวติ
เออ
ปาดโทษ
โอ๊ยจักแม่นหยังวะหม้องหนึ่งหั้นผู้ใด
อืม เออ
เออ
ก็ว่า ซุมเขาเบิ่งคลิปโอ้คักแถวซั่นเขา
<laughs>
ล่างอย่างเดียวเลย
อืม
เออว่า
แต่ว่างวดนี้มันเป็นจั่งใดล่ะคือ
เป็นจั่งใดแม่ว่านนี่เป็นจั่งใดได้ขอโชคขอหมาน
จุดนั่นแหล้ว
เออ
บ่
จุดจุดผู้ละอันเนาะจุดคู่เที่ยกับจุดผู้ละอันก็ไม่จำ
เออ
อืม
โอ้
สองคน
เอ้าก็
อ๋อ
ผู้ละ
นี่แหละช็อตเด็ด
จุดผู้นั้นผู้หนึ่งได้สี่สามมันออกสี่สามเห็นบ่
เออ
อืม
เออ
ผู้หนึ่งได้อีหยังเก้าหาบ่
มันดอกเข้าหา
เออเขาได้เก้าหา
อืม
ยายนั่นได้สี่สาม
งวดเดียวกันบ่แม่
เออ
ออกทั้งหมดทั้งนั้น
เอองวดจุดตั้งเก้าหากับสี่สามน่ะ
เออ
อืม
จุดผู้ละอัน
อืม
ผู้หนึงได้บนผู้หนึงได้ล่าง
เออเขาได้
อ้าตัว
หาเก้าผู้นั้นได้
สี่สาม
เออสี่เลขสามตัวนะมันหา
เออ
หาสามสี่หาสี่สามนี่ล่ะ
โอ
เออ้
งวดนั้นมันผัดซุมนั้นก็บ่ซื้อเด้
เออ
เออ
แม่จำแม่นั่นก็บ่ซื้อบ่ฮอดซ่า
เอาจุด จุดซื่อๆบ่
โอ้
มีแต่ข้อยซื้อผู้เดียว
เออ
หนูมาผู้เดียวอีกเลยสิ
เออ
เออเจ้าคุณล่ะวะ
เออ
อ่ะ
เออ
ว่าจะได้ผู้เดียวเนี่ย
เออ
เออ
อ้าตัว
หวยหลายเที่ยเด้คันบ่คุ้มบ่ซื้อเด้ซุมนั้นก็ได้
เออ
อืม
อืม
แม่จำกับอันซุมมา
อืม
จังหันนำกัน
ต้องคุ้มเอา
ซื้อลองแหน่ว่าซั่นดอก
เออ
ต้องคุ้มไม่เสียสิ
เออมาถือกน้ำเลี้ยนสองงวดนี่
อ่า
ซ้อน
อืมอืม
อืม
แต่กี้เพิ่นบ่อันนั้น
อ่าอ่า
หวยผู้ใดบ่เสียก็ตาม
เออ
เออแม่เคยได้เนาะ
มันก็เป็นตาเสียอยู่เดะล่ะ
อืม
ว่าไง
มันได้ทุกงวดก็เป็นได้เสื้อแล้วแม่
จักเสีย เออ
ว่าก็เขียนใส่กระดาษเมืองเกิงได้เจ็ดแปด
จักแล้ว
เออ
เม็ดเดียวล่างพร้อมพี่น้องเอ้ย
เออ
เขียนอีหลีน่ะเขียนไว้หยังวะ
บ้านไป
งวดเอ้ยเขียนไว้
จุดธูป
เออ
จุดคนละดอกขึ้นเราบ่เนี่ย
เออ
ได้แสดงว่าได้คนละตัว
เออคนละตัวเนาะ
โอ้
เอาถามพ่อแม่อั่นแม่จำคนแม่จำหรือจะได้แม่
จำได้แปดหกหก
โอ้
แปดหกหก
โอ้อืม
พ่อแม่ได้บ่
ของแม่จำ
เออ
ของยายได้สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เออ
อืม
อืม
เขาได้สามเลยบ่บ่บ่มีสอง
ได้สามตัว
อ
แสดง
บ่ทัน
ืม
เออ
นั่นคันคันสิบ่อันนั้นให้ลืบออกเด้อเด้อซั่นบ่ทันได้ลืบ
บ่ทันไปเบิ่งอยู่บ่
ไปเบิ่งอยู่มื้อเช้าก็ไป
ลืมบ่ล่ะแม่
อ๋อ
ยังอยู่คือเก่า
ไปแต่งอิหยังบ่ทันลืบ
อื
โอ้
มไม่
ว้ายสามตัวแต่อีกได้จะหน่อย
ให้ลืบออกคืองวดบักเก้าหานะ
เออ
ตัวยกกลางลืบถิ่มบ่เห็นเห็นแต่เก้ากับหาซั่นเห็นบ่งวดนั้นก็ได้
เออ โอ้
ครับงวดได้สี่ให้สองตัวก็คือ
เออคือว่าหั่น
อืม
เออ
แต่มี
ตัวบ่แม่นก็คือเลิกเลือกพิมพ์
เออ
จุดขึ้นมาเห็นสองแล้วคืองวดว่าหั่น
อืม
เออ
เออ
ใช่ไหม
งวดนี้เดี๋ยว
อืม
งวดนี้สิเป็นจั่งใดล่ะ
สองสี่เจ็ดดิ
มึงว่ายาศูนย์แห้งโอ้ว่าศูนย์แห้งว่าซั่นเมื่อวาน
เอา
อือ
ฮะ
ศูนย์แห้งว่าซั่น
โอ้ภูมิ
เพราะว่ายาเข้าข่อยซั่นเมื่อวาน
ที่
โอ้
อืมโอ้เอาแล้วพี่น้อง
ข่อยก็บ่รู้สึกตัวเนาะ
อืม
เอาศูนย์จั่งใดคือสิศูนย์ให้หยังล่ะ
ศูนย์ศูนย์แล้วกูให้สูสามงวดแล้วสูคือบ่เอาว่าซั่น
โอ
โอ้
อืม
้
ตีแป้นอยู่ว่าซั่น
ปาดโธ่
บ่แม่น
ซั่นแม่นแม่จำบ่
อืม
เออ
เมื่อวานนี่ข่อยก็ว่าจักเป็นจั่งใดข่อยก็เคลิ้มๆไปเป็นจั่งใดบุเมื่อวาน
เออเป็นบ่รู้สึกตัวเลยบาดนี้
อืมเว้าไปว่าซั่นว่าซั่นว่า
โอ
อืม้
กูให้ชูสามงวดแล้วติ
แม่นอีหลีสามงวดอีหลีอยู่
อืม
เพิ่นให้สามงวดดีเลยเจ้
อืมแต่แต่จุดธูปมัน
อืม
อืม
สามมา
จนเป็นดาราเป็นจนดังเลยเจ้
เพิ่นหลุดปากบอกบ่ล่ะแม่
บอกบอกกับนี่ละไม่ทัน
มีแต่ว่าศูนย์แห่ง
อืมที่แต่ศูนย์ศูนย์
ศูนย์แห้งหวยสู้สามงวดแล้วศูนย์ก็บอกว่าติ
เออ
ศูนย์สามแล้วเนาะเพิ่นวางกันแล้วแห้งเลยเนาะ
ว่าเท่านั้นละ นั่นละบ่เอาบ่ตีเอาละ
<laughs>
เออ
เอาแต่น้ำเพิ่นแล้ว
เอาแต่เลขทูปเลยเจ้
อืม
อืม
เต้าเลขเลขล็อกได้ตั้งหากบางหนึ่งถือล็อกเด้
เลข เพราะว่าเลขรอดนี่
อืม
สองหก
โอ
เออ้
สองหกล็อกของยายมันมีสี่ปอง
เออล็อก มาไปเงิน
งวดนี้เห็นปะ
มาแล้ว
ฮะ
นี่สี่ปอง
มาแล้ว อืม
ตัวได้แน่เลยไหม
มี เจ็ดห้า
อ่า
ตีไปหลายมันหลายตัวอันเลย
เจ็ด อ่า เจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
โอ้สิบเจ็ดพี่น้อง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เออ
อืม
ห่วย แม่นตัวเดียวนี่บ่
นี่แหละสี่ปอง
อืมสี่ปอง
อันนี้
อืม
รูดเจ็ด
เจ็ดนี่เป็นเลขสูตร
เออ
อันเลขสูตรงวดที่ผ่านมาได้สองหก
จับแล้ว เออมาหลักสองมาก่อน
อ่า
อืม
โอ้งวดนี้มาแล้วเจ็ด
เอองวดก่อน งวดก่อนก่อนพูนก็มาหลักเก้ากับเก้าอย่างเก้าหามันก็ถือกันกับปูหั่นล่ะ
มันก็เขาก็เลขสูเลขทูบแม่ตัวนี้เจ็ดสอง
โอ้ตรงกัน
ก็จังว่าหั่นแล้วมันก็มาคือมาเข้ากันเถอะ
อืม เออ
ก็สิไปอำเภอมัน
โอ
ซื้อ้
เออสิเขาเพื่อได้จี
เอาแล้วเมื่อวานผู้เขามาจ่ายเงินอยู่หั่นเลย
โอ้
จ่าย
ที่
โต
โอ้
จ่ายอยู่ในหอปูเลยนะ
เออใจ
เออ
จ่ายแล้วพาก็ซื้อพร้อมมันนะซุ่ม
ปูเป็นพยานซื้อพร้อมเลยบ่แม่
เออ ซื้อแล้วเขาบอก
เอาแล้วใจออกจี
เส้นเส้นผมซื้อแล้วเส้นไว้
แม่เน้นตัวไหนนี่อันเลขสุดนี่ นี่มีตัวเน้นบ่
วงไปก่อน
สี่คู่นี่
เออ ตัวได้ไหม
ซีฟูแม็กมาตัวไหน
แต่ว่ามันเข้ากันกับมันนี่เนาะ
เออ
นี่ล่ะมีมีตัวนี้กับ ตัวนี้ล่ะมาก
ตัวนี้กับเจ็ดห้าเนี่ยอ๋อเจ็ดสองกับเจ็ดห้า
อืม มากมากกว่า
ตัวมัก
งวดบางนึงก็ขึ้นต้นก้อน
เลขสูตร
อืม
โมเมนต์หกสองหกเลยดิ
เออ ครับผม
ส่วนเลขสูตรที่เน้นอยู่ที่
โอ้
อืม
เจ็ดห้าและสองห้า
อ่า
อืม
หกสองเจ็ด
เจ็ด เจ็ดสอง
เออเจ็ดสอง
เออ
สอง
เออเจ็ด
เจ็ดห้าและเจ็ดสอง
เจ็ดห้าเจ็ดสอง
อ่า
ส่วนเลขทูป
ส่วนเลข
ถ้าสิกลับบ่กลับก็
เออ
กลับเอาโลดถ้ามากลับ
เลขทูบอยู่ที่
เออ
สองสี่เจ็ด
อืม
อืมครับผม
โอ้
อืม
งวดนี้สิบสามตัวบอกเพิ่นเพิ่นบนเรือบอกพ่อตัวเนาะ
เออ
เออ
มาหวานละ
เป็นไปได้เบิด
น้ำบ่หรอสูบนั่งมาเอาให้มัน
อืม
โอ้ให้คุณแม่ยกให้เบิ่งครับพี่น้อง
ลองเบิ่งตัว
ครับ
บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยซื้อพอได้ฟังว่าแต่มันถือคุงวดมา
เออ คือเอาได้ฟังเนาะ
อืม
ขอให้ไม่ได้ข้อมูลเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็จะได้งวด
เอายกให้ได้ไหม
มันก็ซื้อน้อยว่าเป็นละว่าสิบตัวร้อยขึ้นรถ
ครับ เออ เอาแห้งเอาหน่อยบ่เป็นอยู่บัดนี้
อืม
คนแห้งกินป้วมบัดนี้
อืม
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 บ่ค่อยซื้อได้อย่างละตัวสองตัวเดียว
อืม
ห้า
ได้ได้หน่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาห้าขึ้นรถเนาะ
อืม เออเอามันได้หลายหล่นบ่
ได้ อืม
โอ้แต่
หันมาสักทีนะแม่
ตรงกับธูปปู่ก็คือเจ็ดสองได้พี่น้อง
หันมาสีน้ำเลย
เออ
เด้อ
เออ
อ่าเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
เออ
ตรงกันกับเลขธูปปู่
เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกนี่เป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ ครับ แต่ว่า
ส่วนเลข
ปูศูนย์อืมปูศูนย์หลายศูนย์มาสามงวดแล้วศูนย์บ่เอาว่าซั่นว่า
อ่า
เออ
ก็เลยลงให้ครับพี่ครับ
เออ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าซุมนี้บ่เอาหรอกเอาแต่น้ำปูนหรอกว่าแต่
เออ
อาจจะได้
เออ
หลักโตกันเออกับอันเลขสูตรนี่
ปูเลยจี
เออ
ว่าคันมันนั่นเขาเจ้าซื้อน้ำเลขสูตรอันซุมนี้บ่เอาเด้ซุมนั้นเอาแต่เจ็ดแปดเด้
อืม
โอ
โอ้
อัน้นี้เขียนให้ทุกคนดิอันนี้ก็ได้เนี่ย
อือ ครับ
ไม่ผู้เอา
อืม
มีแต่ตู้นี่ล่ะได้สองหก
เออ
อื
อืม
ม
เราบ่ปากเราอักเอาหั่นบ่
อืม
หาเอาแล้วบ่ได้เจ็ดแปดน้ำเขาแล้ว
เออเออ
อืม
อ๋อหันมาดูนี่อะไรไหมให้
เออ
ฮะ
แคปหน้าจอบานไหม
เออ
ฮะ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ้าว
เออ
ให้มันหมานรวยๆเด้องวด
โพสต์รูปแบบแนวทาง
เออครับ
งวดนี้ให้ได้มาอีก
เขาจะได้กันไหมให้ให้มันมาเรื่อยๆได้จี
คือให้มันหมานรวยๆงวด
โอ้
เออ
มาใส่สิใส่สงกรานต์เด้
สาธุสาธุ
เออ
เออสงกรานต์ดี
เอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะแม่เนาะ
เอาพักกัน พักกันนัดกันเลยเด้ป่ะ
ฮะว่างได้ไหม
งวดสงกรานต์คันถือเลขงวดสิมาสิพักกับยาวอยู่หันล้นแล้ว
โอ้ฟ้อนอยู่หั่นอีก
ไอ้ยา
เฮ็ดต้นเงินตัว
เออ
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 อยู่น้ำปูเลยจี
เงินปูนละ
อืม
ครับ
อืม
กันนัดกันไว้ละดิ
ครับผม
โอ้
เอาพี่น้องจะซูมให้พี่น้อง
อย่าลืมเด้อเอฟ ซี ครับแม่ย่ามเพิ่นนัดไว้เรียบร้อยเด้
นี่พี่น้อง
<laughs>
เออ
นัดแล้ว
อืมเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ
เพิ่นเพิ่นเตรียมแต่ยาวแล้วอืม
นี่แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ
เตรียมพะยาวตัวคันถืออีกงวดนี่นี่ยาวยังไงตัวบัตร
เออ
เออ
ขอให้เฮงๆปังๆครับผม
ใส่สงกรานต์ก้อนสงกรานต์
อ่าครับผม
เอาขอบคุณคุณแม่ย่ามหลายๆครับ
ถืออีหลี
ครับขอบคุณ
ผมเนาะ
เนี่ยเด้
แม่หลายครับผมผม
อ